นะ แล้วก็เลยสอนเรื่องการ ทำยา ทีนี้ก็ให้กลับมาว่าของที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยสามารถแปรรูปส่งทางวัดได้ก็ได้เริ่มทยอยส่ง ครั้งแรกส่งเป็นลูกใต้ใบ กับ มะนาวเป็นชาลูกใต้ใบมะนาวใช้กับคนไข้ที่เป็นมะเร็งป้องกันมะเร็ง ไต มะเร็งระยะ เริ่มต้นหรือระยะสุดท้ายก็แล้วแต่พวกชาลูกใต้ใบเนี่ยเป็นการล้อมเพื่อไม่ให้ลุกลาม นะ วันต้นกอข้าว ชื่อราชการ ครอบจักรวาล ครอบจักรวาล เนี่ยทีละต้นสองต้นนะคะ นี่รู้จักไหม ขอบใจมากถ้ามารู้จักจะเงียบถ้าไม่รู้จักจะโวยวาย นี่รู้จักไหมรู้จักโอเคกลับบ้านได้ นี่รู้จักกับ อันนี้คือคาราบาวแดง มีด้วยเหรอคาราบาวแดงเนี่ย ก่อนอื่นจะแจ้งให้ ญาติโยมทราบก่อนว่าที่วัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตกเนี่ยเขาทำอะไรกี่อย่าง ที่วัดเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพร ทำเรื่องอะไรบ้างสอนเมนูอาหารให้กับชาวบ้านเพื่อดูแลสุขภาพการแปรรูป ผลิตภัณฑ์อาหารยกตัวอย่างเช่นขมิ้นสามรสมะนาว อาหารทำเป็นยาในตัวกินเราเคยกิน ที่เขาทำขายในท้องตลาดนะยกตัวอย่างเช่น มะนาวแล้วก็มะขามจี๊ดจ๊าดนะ ที่เป็นลูกจะเป็นมะขามแช่กรอบแก้วงั้นนะนี่เราก็สอนให้ชาวบ้าน สร้างผลิตภัณฑ์เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย นะแล้วก็อบรม การทำสมูทตี้ต่างๆแล้วก็ ทำเครื่องแกงสมุนไพร แป้งสมุนไพร 100% ยกตัวอย่างไม้เท้ายายม่อมแป้งหัวบุก เป็นต้นต่างๆเช่นการรักษาแบบโบราณทุกรูปแบบ ครูบาอาจารย์ที่ล่วงมาแล้วเป็นพันๆปี นะเช่น หมอกระดูกก็เรียนต่อดูก การรักษางู หัตถการในการทำทุกรูปแบบยกตัวอย่างเช่นการนวดการพอกตาการประคบต่างๆการใช้หนามคัดค้าวในการดูแลเกี่ยวกับดวงตาแผ่นหลัง สำหรับตาต้อ การอบรมการทำยาฝนการอบรมยาต้มยามะเร็งต่างๆประชาชนชาวบ้านสามารถเรียนรู้ได้ ทุกรูปแบบ ปัจจุบันนี้เรามีปัญหาสุขภาพ100 คน สถิติผู้ป่วย100 คนเป็นมะเร็ง99 คน ประจวบคีรีขันธ์ไปมากที่สุดคือบางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่และทับสะแก มะเร็งล้วนๆไป นะเมื่อวานไปจากหัวหินตำรวจพลร่มคันรถตู้หนึ่ง มะเร็งไม่น่ากลัวถ้ามายิงเนี่ยตาย ถ้ามายิงตาย เพราะฉะนั้นมาวันนี้เนี่ย ก็อยากจะเดินสำรวจว่าอะไรที่สามารถทำเป็นของแห้งส่งทางวัดได้เพื่อเพิ่มรายได้ จุดศูนย์กลางก็ให้ผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารแล้วก็ทุกท่านเนี่ย รับผิดชอบยกตัวอย่างเนี่ยต้นครู สามารถทำเป็นน้ำชา คนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลมีปัญหาเรื่องนิ่วมีปัญหาเรื่องปัสสาวะกระปิกระปอย นะต้นครูชื่ออื่นๆกระเพราทะเล นะยอดนี้กินได้นะคะ กินได้ค่ะเป็นผักหมวดผักหน่อได้ค่ะอ่อนๆนะคะต้องเอายอดอ่อนๆนะคะอย่ายอดแก่ ถ้ายอดแก่ๆเขียวไม่ออกค่ะมันเหนียว เนี่ย ต่อมลูกหมากดีเป็นส่วนประกอบในการทำยาเยอะ นี่เนี่ยซื้ออยู่ ที่เขาตากแดดแห้งแล้วนะ ซื้อละที่ส่งที่วัดเนี่ยกิโลละ20 บาทและโยมกอหนึ่งสับแล้ว ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะกอนึงบางทีได้50 กิโลสดแห้งแล้วเหลือประมาณ25 กิโลครึ่งต่อครึ่งเยอะแยะหมดอย่าไปถอนควันอย่างเดียวอย่าควันทิ้งนะควันแล้วต้องรับผิดชอบนะ บางคนควันแล้วทิ้งเหลือแต่เหงือกค่ะ สับอย่างนี้ไม่กี่วันมันก็แตกล้างทำความสะอาดแล้วก็สับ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 ให้สวยงามแล้วก็นำไปอบหรือตากแดดส่งค่ะใช้เยอะ สองใช้แปรรูปเป็นชา เป็นผลิตภัณฑ์ ในชุมชน มีงานมีการก็แจกชาคนที่ แทรกใบเตยหอมหนึ่งใบมีกลิ่นหอมทันที เอาทีละเรื่องเดี๋ยวมันไม่จบอันนี้ต้น นี่มาตะกี้ให้ชื่ออะไรแล้วไปขุด ชื่ออะไรนะแม่กอบเจสิ ชื่ออะไรไม่ชื่อเบื้อง เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วชื่อน่ารักโอเค อันเนี้ย พญารากหอมในท้องตลาดเขาขายรากเนี่ยกิโลละ100นะตากแดดได้แห้งเอาแต่รากหั่นตากแดดได้แห้งใส่น้ำร้อนตั้ง3 ชิ้นหอมกรุ่นหมดเลย ทำให้เลิกลดละ ค่าของนิโคตินได้ไว กินไปน้ำชาทุกวันนะบำรุงหัวใจเป็นยาหอม ข้าวทั้งยาหอม500ตำรับอ่ะ ที่นี่ไม่ต้องกลัวเรามีหมอให้อยู่ที่นี่คนหนึ่งนี่หมอนาอยู่ที่นี่ นะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อหมอนา นะ หมอนาก็จะรับผิดชอบอยู่แถวนี้อยู่ปราณบุรีไม่ไกล นี่ พญารากหอมโยมมีปัญหาสุขภาพอันนี้เขาก็ซื้อ ที่มาวันนี้เพื่อจะ หนึ่งเพื่อจะให้โยมทำของแห้งส่งทางวัดแต่จุดศูนย์รวมอยู่ที่ผู้ใหญ่ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสร้างรายได้ส่วนทำยาเป็นไม่เป็นนั้นไม่ใช่ปัญหาค่ะ ปัญหาคือว่ามีของที่จะ เดี๋ยวมีทางโรงงานเขาเขียนให้อาตมามานะ เมื่อวานโรงงานไปคุยอาตมาว่าให้ชาวบ้านทำอย่างจริงจัง เขาจะรับซื้อ นะปลูกเท่าไหร่เขาซื้อหมด อันที่หนึ่งที่เขาจะรับซื้อดีปลีลูกพลูที่เป็นเถาเลื้อยอะ รู้จักไหมต้นดีปลีลูกพลู ดีปลีที่มันเป็นเถาเลื้อยอะ บ้านไหนมีบ้านไหนมี อยู่ไกลไหมอยู่ไกลไหม มีไหม ไม่เอาไม้เขาดูตัวอย่างต้นหนึ่งไกลไหม ฮะ ได้ครับไม่ต้องถอนไม่ต้องถอนท่านหลักมานะคะ ให้เขาได้ดูเนี่ยเมื่อวานโรงงานมาคุย ทีนี้ก็ เราต้องการให้ชาวบ้านมีรายได้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วค่ะแค่ปลูกลงดินอย่างเดียวนี่ค่ะถึงเวลาเก็บได้ พริกไทย พริกไทยค่ะ พริกไทย แล้วก็สักขาน ชาพลู ชาพลู ชาพลูที่เราแกงกินอะ แล้วก็ เจ็ดมูลเพลิงดอกแดง แล้วก็หัวไพลซื้อตลอดซื้อทุกปีซื้อทุกวันถ้ามีผิวมะกรูด นะ ผิวมะกรูด ทั้งหมดที่จดมาทั้งหมด9ตัว หญ้าหวาน หญ้าหวานลง300โยมเหมือนสาระแหน่แล้วแหละปลูกไม่กี่วันก็เป็นแล้ว ตัด แต่ว่าถ้าทำต้องทำจริงจังนะโยมนะถ้าทำไม่จริงจัง มันจะผลกระทบเป็นลูกโซ่ทันทีเลย อันนี้ หัวไพลนี่ซื้อตลอดโยมปลูกเท่าไหร่ซื้อแต่ปลูกให้ได้1 ปีแล้วเริ่มทยอยขุดส่งได้ มีรถมารับถึงที่เลย ยกตัวอย่างว่าเราทำสนธิสัญญากันว่าซื้อโล25เราทำสัญญากันรับซื้อโล25ทางตลาดนอกจากโล50 40ไม่เกี่ยวกับเราซื้อตลอดทั้งปีเพราะใช้น้ำมันใช้สปาส่งไปทั่วโลก นั่นเองนี่คือหัวไพลปลูกเท่าไหร่ไม่เพียงพอโยม นะ แล้วก็ผิวมะกรูด มีเท่าไหร่ซื้อ อันนี้เมื่อวานลูกโรงงานนะคือลูกศิษย์เขามาปรึกษา อาจารย์ตอนนี้สมุนไพรเนี่ยขาดแคลนไม่ค่อยมีใครปลูก นี่พวกนี้เขาเอามาจากลาวอ่ะ สั่งมาจากลาวอ่ะ และบ้านเราเยอะแยะหมด อันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวให้ดูว่าไงโยม จะบวชเหรอได้ อันนี้ นะเดี๋ยวเลขาผู้ใหญ่จดไว้ด้วยนะ ประธานกลุ่มก็ได้ กระเพราทะเลที่จะต้องรับเป็นอันดับที่หนึ่งยกเว้นโครงการที่ส่งไปแล้วเนี่ย สับล้างทำความสะอาดอย่าให้มีหนอนมีมดมีแมงอย่างเนี้ยเอามาทั้งกิ่งแล้วก็สับสับสับให้มันสวยงามตากแดดได้แห้ง อันนี้คือที่หนึ่ง อันนี้ต้นครอบ น้ำเหลืองเสียแผลผู้พองเป็นหนองเป็นสะเก็ดเงินค่ะทั้งต้ม ทั้งทานและมาทาหายไวค่ะเนี่ย ต้นครอบจักรวาลมันมี3ชนิดแต่ว่าเราต้องการแบบนี้ โดนนัก10ต้นก็ แน่นแล้ว และมันงอกไวมันเป็นลูกเป็นตลับเลย พอมันสุกสีดำแล้วมันก็จะแตกงอกได้ไว เยอะตั้งแต่ประจวบไปจนถึงใต้สุดเยอะแต่ว่าเขาไม่รู้คุณค่าเท่านั้นเอง อันนี้ต้นขัดมอน รู้จักนะ ขัดมอนมี 2-3 ชนิด ใบหม่นใบแหลม นะคะ เนี่ยนี่ขัดมอน เวลาโยมไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเป็นนิ่ว เป็นหนี้ธกส.ไม่ใช่นะ เนื่องจากว่ากู้มาแล้วปลูกสับปะรดไม่ผ่าน เอารากของไอ้เนี่ยขัดมอนเนี่ยสับมาสักกำมือเลยต้มน้ำ2 ลิตรเดือดไอ้ที่เป็นนิ่ว ที่ต้องไปยิงสลายหายปกตินี่ รากขัดมอนนี่ ขัดอกขัดใจไม่ได้อะไรแต่ถ้าขัดมอนได้ประโยชน์ ใครมีปัญหาเรื่องนิ่ว ยกเว้นมีปัญหาเรื่องหนี้กับธกส.หรือหนี้เงินกองทุนเงินหมู่บ้านเงินล้านนี่ต้องเคลียร์กันเอง
พระอาจารย์คะต้องเอาอย่างสดอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ต้องเอาสดอย่างเดียวใช่ไหมคะแห้งไม่
เอารากแห้งก็ได้สดก็ได้ในกรณีที่เป็นหนี้เป็นนิ่ว อย่าย้ำเรื่องหนี้นะคะย้ำแล้วมันเจ็บนะคะ รู้จักไหมรู้จักไหมต้นขัดมอน ขนาดถอนมาแบบนี้แล้วถ้าไม่รู้จักใครไม่รู้จักเราจะจับบวชไปอยู่วัด1 พรรษาแล้วจะรู้จักทุกอย่าง ใครไม่รู้จักทีนี้รู้จักหมดเลยพอบอกก็บังคับว่าจะบวชถึง ไปหาหมอหมอบอกว่า มีปัญหาเรื่องนิ่วนิ่วตรงไหนก็ได้ตรงนั้นมีท่อปัสสาวะหมวกกลวยไตมีปัญหาเรื่องปัสสาวะกระปิกระปอยใช้รากต้นนี้ ตอนนี้นี่โครงการที่ให้ผู้ใหญ่หาก็คือเนี่ยน้ำนมราชสีห์ ที่ให้ผู้ใหญ่หาส่ง นะน้ำนมราชสีห์แก้มะเร็งลำไส้ นะ นี่ก็ หาแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็สับแล้วก็ตากแดดส่งรวมกลุ่มเนี่ยนี่ที่ต้องส่งที่โครงการให้มาแล้ว นี่รู้จักไหม รู้จักไหมคะ ใครไม่รู้จักจับไปบวชอยู่ที่วัด3 เดือนแล้วก็ให้กลับบ้าน รู้จักหมดเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นตำแยแมว เป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลแพ้แอร์แพ้ฝุ่นแพ้041แพ้ต้นนี้ดักไว้ที่หลังจะไม่แพ้ ต้นตำแยแมวแก้ภูมิแพ้ได้อย่างชะงักนักแล ความสะอาด นะ เต็มหมดเลยเดินตั้งแต่บ้านผู้ใหญ่มาตรงนี้นี่ ถ้าเอารถมาใส่นี่เป็นคันๆเลย เขาเรียกว่าต้นตำแยแมวตัวผู้มันมีตัวผู้กับตัวเมีย ใช้แบบนี้นะคะ เวลาแมวไม่สบายหมาไม่สบายมันจะไปชอบกินตัวนี้และแก้คลายหวัดคัดจมูกได้อย่างดี แต่ถ้าคนเป็นภูมิแพ้น้ำมูกไหลไซนัสภูมิแพ้ โยมไม่ต้องไปหาที่ไหน นี่ ถอนล้างทำความสะอาดสับสับสับหยิบมากำมือหลวมๆต้มน้ำ2 ลิตรได้เดือดไว้กินเป็นน้ำชา กินนัก30 วันอาการดังกล่าวก็หายแล้วอย่าไปกินน้ำเย็น ห้ามกินน้ำเย็นให้กินน้ำเช้าน้ำเที่ยงและน้ำหัวค่ำ ห้ามกินน้ำเย็น
อันนี้ดีปลีหนูหักมายังไม่ได้ปลูกแล้วก็ชะพู
มาแล้วเนี่ยนี่ อันนี้ดีปลีที่บอกเมื่อกี้ว่าทางโรงงานเขาอยากให้ชาวบ้านปลูก ต้องคุยก่อนนะครับว่าทำจริงจังนะโยมถ้าโยมจะปลูกโยมต้องทำจริงจัง แล้วจะมาทำ MOU ร่วมประกันราคาให้ ถึงเวลาต้องมีส่งถ้าถึงเวลาไม่มีส่งเราปรับถึงเวลาทางวัดไม่รับซื้อเราปรับทางวัดปรับโรงงานต้องทำสัญญาแบบนี้จริงจัง ถ้าลอยๆไม่ได้ชาวบ้านไม่มีหลักประกัน ไม่ใช่ซื้อมาไม่ใช่ซื้อสับปะรดโล5 บาท ไม่ใช่นะคะต้องตลาดต้องการเยอะเครื่องเทศ ดีปลีลูกพลูปลูกไว้ขึ้นตามหลักเสาปูนเสาไม้ปลูกไว้ นะ ก็ หาซื้อต้นพันธุ์ได้อ๋อต้นไม่ถึงพันต้น10 บาทถ้าต้นพันไม่ไหว10 ต้นหมื่นแล้ว สู้ไม่ไหวแล้วค่ะต้นมาเป็นพันขายสับปะรดตันนึงยังไม่ได้หมื่นๆเลย เนี่ย โยมมีเยอะไหมที่บ้าน ก็เพาะง่ายเนี่ย ตัดที่มันมีข้อที่มัน มีรากนะคะหนึ่งคืบหนึ่งคืบแล้วก็ปักใส่ขวด แล้วก็ปิดแบบสุญญากาศสัก1 เดือน พอครบ1 เดือนมันก็เอามาปลูกได้แล้วเพาะแบบสุญญากาศ นะมันก็มีขาย ถุงละ5 บาท10 บาท นะปลูกไปเลยเพียบ ขนาดมีปลูกว่าเยอะยังไม่เพียงพอเพราะว่าตลาดสมุนไพรตอนนี้เปิดกว้างมากเลย เมื่อปี 252460 มีมูลค่าเพิ่ม 40,000 ล้าน สมุนไพรนะ 40,000 ล้านปีนี้นี่ ทางรัฐ น่าก็จะประมาณเป็นแสนล้านแต่ว่า ย้ำว่าปลูกต้องออร์แกนิก ขี้งัวยางเอาขี้งัวคลุกเคล้ากับดินแล้วก็ปลูกไม่กี่วันก็ขึ้นแล้วเหมือนกับพลูเลยคล้ายๆกับใบพลู นี่ใช้พลู พอปลูกแล้ว ก็ต้อง ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดแล้วก็ถอนตรงนี้ตัดก็ได้มันมีข้ออยู่หักตามข้อไอ้นี้ทางโรงงานเขาต้องการทั้งห้า ก็คือใบรากดอกต้น ก้านทั้งห้ารับซื้อตลอดทั้งปี ชาตินี้ ยันชาติหน้า นะ อันนี้หลักประกันก็คือ อันนี้ดีปีลูกพลูเขาซื้อ ลูกกิโลละ300แห้ง นะ อันนี้เขาก็รับซื้อกิโลละ 40-60 บาทโรงงานรับซื้อโรงงานซื้อเองไม่ผ่านอาตมาไม่ผ่านผู้ใหญ่เขาจะมาเอาถ้าปลูกที่นี่จริงจัง ปีหน้าก็เริ่มขายได้ นะปีหน้าขายได้ ไม่ใช่ปลูกเดือนนี้นะเดือนหน้าขายได้นะไม่ใช่นะ เนี่ยสองอย่างแล้ว แล้วก็สักขานไม่มีฝั่งนี้ สักขานปลูกยาก ชับปลูสักขานเจ็ดมูลพลึงเจ็ดมูลพลึงรู้จักไหม รู้จักไหมคะ เจ็ดมูลพลึงไม่รู้จัก เจ็ดมูลพลึง พลับพลึง พอรู้จักแต่ เขาถาม โอ้โห นี่อะไรยายนา ทองอุไรอ๋อ ทองอุไรเยอะแยะหมดทองอุไรนี่บอกผู้ใหญ่มาแล้วสอนผู้ใหญ่มาสองคนแล้วที่เหลือผู้ใหญ่จัดการเอา หน้าดอกเอาดอก อันนี้นี่โอ้โห อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลใช่ไหม ผักโขมกินได้ป่ะ ถ้ากินได้ไม่ต้องบอก
กินได้ไม่รู้รักษา
หัวของมาหัวของผักโขมเนี่ยนะคะ <coughs> กับโสมเนี่ยมีคุณค่าเท่ากัน นะต้ม บำรุงกำลังได้ดีค่ะ เขาชอบเอาดองน้ำผึ้ง เขาชอบเอาดองเหล้าบำรุงกำลัง นะ แต่เนี่ย <coughs> พม่าชอบกินอ๋อปลูกไว้ คนไทยไม่เอา อันนี้เนี่ยรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารได้อย่างดีค่ะ นะเป็นโรคกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีต้นแดงกับต้นเขียวผู้กับเมีย นี่ออกดอกแล้ว120ค่ะถ้าดอกเขียว120นะคะ ถ้าดอกแดง100% ดอกเขียว120ค่ะ ดอกแดง100% ถ้าดอกม่วง500% โอ้แพงใช่ไหม นี่อะไร ผักเบี้ยหินเหรอ ต้นเล็กเดวยานา จัดไว้ด้วยนะหัวไพลผิวมะกรูดเจ็ดมูลเพลิง ทวนใหม่นะคะที่ทางโรงงานเขาอยากจะให้เราปลูก แต่ต้องไม่ฉีดเคมี เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะมีรถมาซื้อไม่ผ่านใครทั้งหมดทั้งสิ้น โยมกับโรงงานตัวแทนซื้อขายกันเอง ฉันแค่มาประชาสัมพันธ์แล้วก็เป็นหลักประกันยืนยันเพราะทางวัดก็ซื้อด้วย มีดีปีลูกพลู พริกไทย สขาน <coughs> ชะพลูเจ็ดมูลเพลิงดอกแดง แล้วก็หัวไพล ผิวมะกรูดหัวกระทือ ครับ นี่แหละ หัวไพลตอนนี้กิโลถ้าสดเนี่ย ถ้าสดกิโล25 บาทถ้าแห้ง80 บาท มันจะต้องทำอะไรนี่แค่ขุดฝังดินอย่างเดียวนี่ หัวไพลหัวกระทือเนี่ย8 เดือนขุดได้ ปลูกไว้ระหว่างป่าสับปะรด ปลูกไว้ระหว่างไม่ต้องไปฉีดยุงฉีดยาอะไรเลยได้อย่างดี ทีนี้เนี่ยอยากจะพูดโดยภาพรวมให้โยมทุกท่านได้รับทราบว่า เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราชอบมองข้ามสิ่งที่อยู่ในครัว แล้วเราก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ใครเป็นเบาหวานความดันบ้างคะเอามือลงหน่อยค่ะ เป็นทั้งหมดเลยมือขึ้นนี่คันค้านเหรอ ใครที่ฉีดวัคซีนโควิดยกมือหน่อยค่ะ ใครที่ฉีดวัคซีนโควิดแม่เท่าฉีดวัคซีนโควิดไหม ฉีดอันยังนั่งงงๆอยู่ใครฉีดหรือเปล่าวะกูฉีดหรือเปล่าวะ เห็นยกขึ้นยกลงอยู่ไม่มั่นใจว่าฉีดกี่เข็ม ฉีด3 เข็มถามก่อนตอนนี้ไอ้ในหอบปอดมีปัญหาไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยกายได้เหนื่อยใจ ถ้าเหนื่อยใจก็ไปนอนพักผ่อนไป ขั้นตอนแรกไปล้างพิษก่อนเอาจอดได้ดีนะไปล้างพิษวัคซีนก่อน ให้ร่างกายแข็งแรง ใครก็ตามที่ฉีดวัคซีนโควิดเมื่อครบ3 ปีแล้วภาษาใต้บ้านเราเขาเรียกว่าโครงคร่อค่ะ อาการหนัก หนึ่งกล้ามเนื้อหัวใจเริ่มตายเป็นสโตรกเยอะ ปอดเริ่มมีปัญหาไอไม่ได้ไอไม่รู้จักสาเหตุค่ะ ไอแห้งๆร่างกายผิดปกติไม่มีภูมิคุ้มกัน นะต้องทำยังไงต้องล้างวัคซีนก่อน ใครที่ฉีดไม่ถึงใครฉีดเข็มเดียวมีไหม ไม่มี2 เข็ม ถ้า2 เข็มต้องยกอย่างนี้2 เข็มถ้า3 เข็มอย่างนี้ถ้า4 เข็มอย่างนี้5 เข็มอย่างนี้ เอาดูใหม่ดูใหม่นะคะเดี๋ยว อยากจะรู้ว่าพิษหนักไม่หนักให้ดูตอนยกมือนะคะว่าฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วพิษหนักพิษมากหรือพิษน้อยให้ดูตอนยกมือใครที่ฉีดวัคซีนโควิดยกมือหน่อยเดี๋ยวดูก่อน อย่าเพิ่งมือลงนะ ถ้ายกแล้วอย่างนี้คือหมายความอาการหนักนะคะ เนี่ยอาการหนักอะถ้ายกอย่างนี้ราร่านี่หมายความว่ากระจายทั่วตัวเลยค่ะต้องยกนะนี่ <laughs> โอเคพอยกอย่างนี้นะคะด้วยเกียรติของลูกเสือพอ <laughs> ล้าง เพราะฟ้าทลายโจรนะไม่ใช่ฟาวิวิราเวียหรือยาฉีดนะคะ ตอนนี้ทั่วโลกเขาฟ้องร้องกันเรื่องวัคซีนกันค่ะ ฟ้องร้องกันฉันโชคดีไม่ฉีด ในห้องนี้มีใครไม่ฉีดบ้างมีไหม โชคดีนะคะ ทำอะไรไม่เหมือนเพื่อน <laughs> ดูแลผู้สูงอายุ คนเดียวที่ไม่ฉีดถือว่าหนูเป็นผู้โชคดีนะคะ ส่วนคนที่ฉีดก็ไม่ต้องกลัวค่ะล้างยังมีโอกาสบางคน ประเภทที่หนึ่งฉีดแล้วโชคดีค่ะฉีดเสร็จเรียบร้อยออกจากโรงพยาบาลตายค่ะ โชคดีค่ะเห็นตัวอย่างเยอะไหมเยอะ แห้วหมูหนึ่งกำมือ รู้จักแห้วหมูไหม นะแล้วไปต้มล้างเลยนู่นปณิปนอมยังจำได้ไหม ปณินัน อ้อยแดงกับอะไรนะ อ้อยแดงแห้วหมูอ้อยแดงเท่าไหร่
50 กรัมครับ
แห้วหมู
50 กรัมครับ หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบกูอย่าเอ้ยโยมอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยขอร้องอย่าเอ้ย หมอมาตัดมาตั้ง3 คืบหนึ่ง เนี่ย อ้อยแดง3 คืบ แห้วหมูขุด อาดหนึ่งกำมือยาวมาทั้งดินนะคะ อ้อยแดง3 คืบ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นบางๆ2แห้วหมูขุดมาแล้วล้างและหยิบมา1กำมือทุบพอให้แหลก ทั้งสองอย่างรวมแล้ว นำมาต้มกับน้ำ4 ลิตรให้เดือด ถ้าขีด ไอ้ที่เมื่อกี้ใครไอตรงนั้นเมื่อกี้ อันนี้ จำไปทำนะคะไม่ต้องเสียเงิน ไม่รู้จักแห้วหมูรู้จักแห้วหมูไหม แห้วหมูนะเขียนให้ดีอย่า เดี๋ยวไปเอาวัวหมูมา5 อัน ยุ่งเลยไปตลาดสดไปบอกแม่ค้าแม่ค้าพอดีจะล้านพิษโควิดเป็นไงอะพระบอกว่าเอาหัวหมูหนึ่งกำมือกัน ไม่ได้ไม่ได้ อะ อันนี้อยากจะบอกผอ.กับอสมทอสม.สำหรับผู้ที่ติดเตียง คนไข้ที่เป็นเบาหวานและมีแผล กดทับแผลเปื่อยแผลเน่าแผลติดเตียง สำหรับชาวบ้านที่มีแผลยกเว้นแผลในใจ นะนี่รู้จักไหม คนกินไอ้นี่สองกินต้มไอ้นี้กินเป็นน้ำชากินเลิกบุหรี่เลิกเหล้าได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะบอกเรื่องการรักษาแผล แผลกดทับแผลเบาหวานใครเป็นอสมมั่งนี้ โอ้เพียบเลยอสมชาวบ้านที่มีแผลกดทับแผลเบาหวานมีไหมอสมแปลว่าใช้สมองเยอะขอบคุณค่ะ วันนี้ได้รู้กระจ่างแจ้งแล้วอสมย่อมาจากใช้สมองเยอะ เดี๋ยวจะได้ไปบอกชาวหลังสวนชุมพรว่าอสมแปลว่าไงรู้ไหม <laughs> อสมแปลว่าใช้สมองเยอะ
หมอสั่งมาที่อสมขี่รถเที่ยววัน
<laughs> ถ้าชาวบ้านไม่สบายเป็นเบาหวานเป็นแผลกดทับ เอาทั้งก้านทั้งใบนะคะใบอ่อนใบแก่ก้านอ่อน ตำให้ละเอียดบีบเอาฮะ ต้นหญ้าดอกขาว ตำให้ละเอียดแล้วก็บีบเอาน้ำทั้งล้างทั้งใส่แผล30 วันหายปกติ ไม่ต้องตัดขาค่ะ เขาล้างกับคนหนึ่งล้างกับน้ำเกลือคนที่สองล้างกับหญ้าดอกขาว30 วันแห้งหายสนิทเลย ยกเว้นแผลในใจ นะ นี่หญ้าดอกขาวก็รู้จักไหม ทีนี้ถ้าหญ้าดอกขาวกับลูกใต้ใบรวมกันทำเป็นน้ำชาจะทำให้หมิ่นเบื่อสารเสพติดได้อย่างดี นะ ไม่เฉพาะที่นี่ ที่แถวข้างวัดก็เยอะ คำว่าเยอะก็คือตอนนี้ มันมีสารมียาเสพติดเข้ามาเกือบทุกที่เป็นปัญหา นะมีคนไปอาละวาดแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านก็มีเยอะเราไม่อยากต้องการให้เกิดขึ้นแบบนั้น นะนึกถึงครอบครัวเรานึกถึงว่าถ้าว่ามันเกิดปัญหาแล้วมันจะเสียทรัพย์สินเสียทั้งชีวิตด้วย อันนี้สอนทีมงานมาแล้วแต่ว่าเพิ่มเติมว่าถ้าเป็นแผลเบาหวาน ตามไม่ละเอียดเอาใบอ่อนใบแก่ก้านเอาใบอ่อนใบแก่ก้านอ่อนๆเนี่ยตามไม่ละเอียดแล้วบีบเอาแต่น้ำล้างแผลวันสี่ครั้งพอกแผลสี่ครั้งเดือนเดียวจบแต่ควบคุมอาหารนะคะอย่าให้โดนน้ำดีเลย ถ้าไม่เชื่อลองเป็นแผลเบาหวานดู มีใครมีปัญหาเรื่องตาก็กลับไปเคลียร์กับยาย กลับไหม ถ้ามีประเภทนี้ วิธีที่หนึ่ง หาทำยาหยอดตาก่อนเอาน้ำมะพร้าวอ่อนๆอ่อนๆเขียนให้ดีนะคะไม่ใช่อ่อนธรรมดา น้ำมะพร้าวอ่อนๆนะ อย่าไปมือทำอย่างนี้หยอดและคลิงตาตัวเอง เช้าเย็นเช้าเย็น นี่สำหรับยานี่คือน้ำมะพร้าวสองเนื้อเอาหยอดปาก ยาหยอดตาก่อนนะอันที่สอง ยาสำหรับทำดูแล นะตาขาวเห็นอะไรไม่ได้ของเพื่อนโลกหมดอย่างนี้เรียกว่าตาขาวนะคะ เนื้อสับปะรดไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเอาที่นี่ ถ้าประจวบไม่มีสับปะรดได้ตีรถไปที่ ตีรถไปที่ภูเก็ต ถ้าภูเก็ตไม่มีตีไปที่ลับแล สับปะรดลับแล เอา โหระมัด5 บาท นำไปใส่หม้อสเตนเลสต้มน้ำคะหนูขอ กลับไปทำใจก่อนสัก1 เดือนหนึ่ง นะทำใจทั้ง ฟันทิ้งไหมคะ ต้องรับผิดชอบด้วยนะฟัน เปลือกเขาบอกว่าเนื้อ